ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ร้อนๆอย่างนี้ถ้าได้น้ำหวานเย็นๆสักแก้วก็คงจะดีนะคะยิ่งถ้าเป็นน้ำสมุนไพรหรือน้ำผลไม้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะเพราะนอกจากจะได้ความสดชื่นแล้วยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยถ้านึกถึงน้ำผลไม้แอนตี้แนะนำน้ำทับทิมค่ะทำไมนะหรอคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะน้ำทับทิมเป็นน้ำผลไม้ที่เต็มไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ธาตุเหล็ก กรดโฟลิก แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำคัญที่ร่างกายต้องการค่ะ สำหรับคุณผู้หญิงอย่าพลาดน้ำทับทิมเด็ดขาดค่ะเพราะน้ำทับทิมมีประโยชน์ต่อผิวพรรณจะช่วยทำให้ผิวสวยจากภายในเพราะน้ำทับทิมมีสารที่สามารถป้องกันผิวไม่ให้โดนรังสีอัลตราไวโอเลตทำร้ายได้และยังช่วยเสริมสุขภาพโครงสร้างเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังชั้นนอกได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้น้ำทับทิมยังมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจช่วยลดความเข้มข้นของเลือดจากภาวะไขมันสูงช่วยให้เลือดสูบฉีดไปยังหัวใจได้ดีขึ้นทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือดจากไขมันในเลือดสูงลดความดันเลือดหยุดการสะสมของไขมันสลายไขมันที่สะสมในหลอดเลือด และยังเชื่อกันว่าน้ำทับทิมช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับคนใกล้วัยทองช่วยบำบัดโรคเบาหวานและป้องกันโรคความจำเสื่อมในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วถ้านึกถึงน้ำผลไม้ท่านผู้โดยสารตัดสินใจได้หรือยังคะว่าจะดื่มน้ำผลไม้อะไรดีแล้วกลับมาพบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.